บ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้มานำเสนอที่ที่สวยอีกแล้วนะฮะที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนคันคลองเป็นถนนลูกรังนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมขับรถผ่านมา จะมีแนวเอาเขาเริ่มเอาทรายมาถมคาดว่าต่อไปน่าจะลาดยางนะครับ และตรงนี้เป็นแนวคลองนะครับคลองชลประทาน มีน้ำตลอดนะฮะเนี่ยมีน้ำตลอดปีเลยคลองชลประทานเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือว่ามีภูเขาโอบล้อมเลยสวยมากๆเลยนะครับ เบื้องหน้าที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตรงนั้นคือ ทิวเขาชื่อว่า เขาภูเขาทองนะครับ แนวภูเขาทองนะฮะส่วนตรงนี้ครับตรงนี้คือเขาสมอแคงนะฮะเขาสมอแคงแล้วก็ตรงนั้นก็คือโรงเจไทยซือฮุกตึงที่คนมาชอบเที่ยวกัน หรือเราเรียกว่าดอยสุเทพ2นั่นแหละครับตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยอดเขาตรงนู้นเนี่ยจะมีเจดีชื่อว่าเจดีสีสองแควนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ฮะ แนะนำภูเขาก่อนนะครับ ผมไม่ได้ขายภูเขานะ แต่แนะนำพื้นที่ข้างเคียงตรงนั้นคือเขาฟ้านะครับ แนวเขาฟ้า แล้วก็ตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านอยู่ตรงนั้นก็มีแท้งประปาอยู่ตรงนั้นอ่ะ เป็นบ้านคนอยู่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแนวเลยนะฮะวิวสวยจริงๆนะครับเอาละที่ตรงนี้นะฮะมายังไงนะครับ มาได้หลายทางนะครับ ถ้าคุณมาจาก ตัดใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไป พาไปดูแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้นะฮะเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ย ตรงนี้เป็นคลองชลประทานนะครับ และตรงนี้เป็นถนนคันคลองนะฮะเป็นถนนลูกรังครับ ดูแล้วน่าจะลาดยางไม่นานนี้ ส่วนทางสาธารณะที่จะเข้าไปคือตรงนี้ครับ ก็ระยะจากตรงนี้ไปถึงแนวแปลงที่ดินคือตรงนั้นนะฮะตรงที่ มีหญ้าปกคลุมอยู่ตรงนั้นนะดูแล้วน่าจะประมาณ 50 เมตรนะครับ ผมจะพาลงไปละตรงนี้เป็นแนวถนนสาธารณะนะครับ เบื้องต้นเนี่ย นะฮะคุณไม่ต้องกลัวนะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ตาบอดไม่มีทางเข้าหรือเปล่านะครับ เพียงแต่ว่าเขาเพิ่งจะประกาศขายก็เลยทำให้ทางเข้าเนี่ยยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับแต่ความกว้างของถนนตรงนี้ประมาณ 4 เมตรนะฮะ4 เมตรถึง 5 เมตร โดยประมาณนะครับ ตามแนวเนี่ยสังเกตดูจะมีแนวหลักเขตอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ พาไปดูละ ตอนนี้เบื้องหน้าผมเดินตรงไปเนี่ยเห็นภูเขาอยู่ตรงนั้นคือเขาสมอแคลงนะครับ ยอดเขาตรงนู้นนะก็จะมีเจดีย์สีสองแควอยู่นะครับ แล้วก็เจดีย์ยอดด้วนนะครับ มีเจดีย์ยอดด้วนอยู่ข้างบนนะครับ เป็นสถานที่เขาเรียกอะไรนะสถานที่ประวัติศาสตร์เลยนะฮะ สถานที่ประวัติศาสตร์ของเมืองพิษณุโลกเลยนะครับ มีวัด เขาเรียกอะไรนะ วัดศาสตร์สองพี่น้องนะครับ อยู่ตรงนั้นเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ว่าเป็นสถานที่ที่ ระดมพลหรือว่าฝึกทหารนะครับ สมัยสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองนะครับ สังเกตดูแนวเนี่ยแนวเสาตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเล่าต่อแล้วกันนะฮะแล้วก็เบื้องหน้าผมตรงนู้นนะครับนะ มีหลังคาอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือ เป็นที่ที่ ประดิษฐานพระยุไลนะครับ ของโรงเจไทตือฮุกตึงหรือเราเรียกว่าภาษาชาวบ้านเราเรียกว่า เขาเรียกอะไรศาลเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ใจกลางแปลงที่ดินนะครับนี่ฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นเขาสมอแคงนะครับและแนวแปลงที่ดินตรงที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้เขาปลูกมันอยู่นะครับแล้วก็ผสมกับหญ้ารกทึบแล้วก็ตรงนู้นมีแท้งประปาที่ข้างเคียงนะครับไฟฟ้าประปาต่อไม่ไกลฮะต่อจากที่แปลงนั้นได้เลยนะฮะตรงนั้นนะตรงนั้นเขามีไฟฟ้ามีประปาอยู่แล้วนะครับตรงนี้นี่ยังไม่มีนะครับก็ดูแล้วน่าจะขอได้ไม่ยากนะครับแล้วก็นู่นนะถึงแนวต้นตาลตรงนู้นเลยครับนะโอ้โห สุดยอดมากที่สวยมากครับนี่ฮะ แต่ว่าต้องมีข้อดีและมีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือว่าวิวสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ใกล้คลองชลประทานนะครับข้อเสียก็คือ เนี่ยอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงแต่ว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ไม่ได้อยู่ในแปลงที่ดินนะครับอยู่แปลงที่ข้างเคียงนะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีสายไฟนะครับสายไฟผ่านอยู่ส่วนหนึ่งอยู่ตรงด้านหน้าแปลงที่ดินส่วนข้างในนู้นนะครับ200กว่าเมตรเนี่ยไม่ได้ผ่านนะเนี่ยฮะ เนี่ยครับ แปลงนี้นะครับสามารถที่จะแบ่งขายได้นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะสนใจแบบไหนยังไงตัดแบ่งได้นะครับเนี่ย ตอนนี้ผมยืนอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับตรงกลางของแปลงที่ดินนะฮะเมื่อกี้เนี่ยอยู่อีกมุมหนึ่งมุมนี้เนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีต้นสะเดาอยู่ต้นหนึ่งนี่คือแนวแปลงที่ดินทั้งหมดนะครับ แล้วก็เบื้องหน้าผมมองเห็นนะคือนะครับศาลเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับที่แปลงนี้นะครับที่บอกไว้ว่ามีความยาวประมาณ260กว่าเมตรนะครับนู่นแหละตรงนู้นเลยตรงเถียงนาตรงนั้นมีคนอยู่นั่นแหละครับตรงนั้นน่ะคือท้ายแปลงที่ดินนะครับ นั่นแหละครับ นี่ฮะแล้วก็ เบื้องหน้าผมตรงนู้นตรงต้นตาลนะครับตรงต้นตาลแล้วก็จะมีบ้านคนอยู่ตรงนั้นตรงนั้นไฟฟ้าประปาเขาก็ต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ไกลจากไฟฟ้าประปาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข12ไม่ถึงกิโลครับผมใช้ได้เลยแปลงนี้สวยมากๆเลยวิวภูเขาโอบล้อมนะฮะ โอ้โหสุดยอดเนี่ยสวยจริงๆนะครับเหมาะมากๆครับเหมาะที่จะทำที่จะสรรขายนะครับหรือคุณจะทำเถียงนาอ้อไม่ใช่เถียงนาพูดผิดนะทำโคกหนองนาก็ได้นะหรือทำสวนเกษตรก็โอเคนะครับอยู่ใกล้ๆกับ คลองชลประทานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาน้ำจากคลองชลประทานมาใช้ได้สบาย บอกนิดนึงลืมไปฮะบริเวณตรงนู้นนะครับตรงนี้มือผมชี้อยู่นะครับบริเวณตรงนั้นเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับตรงนั้นเป็นวัดเขาสมอแคงนะครับแล้วก็เป็นชุมชนใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับชุมชนใหญ่นะครับก็เดี๋ยวดูในพิกัด Google แล้วกันนะครับว่าจะเห็นเนี่ยตำแหน่งอยู่ยังไงนะครับถือว่าอยู่ไม่ไกลชุมชนโซนตรงนี้เนี่ยคนเข้ามาซื้อที่กันค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็ซื้อไว้เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจแล้วก็ทำบ้านจัดสรรทำที่จัดสรร ทำที่จัดสรรขายค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะงั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าคุณซื้อช่วงนี้ผมว่าโอเคเลยราคาได้อยู่นะครับถ้าช้ากว่านี้อีกสักประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าราคาพุ่งแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าคุณมีเงินนะ คุณฝากธนาคารเนี่ยดอกเบี้ยคุณได้น้อยนิดมากนะครับ มาลงทุนอสังหาตรงนี้เหมือนกับเอาเงินมาฝังดินเอาไว้แล้วงอกเงยนะครับคุณซื้อในราคานี้ต่อไปคุณอาจจะขายในราคาที่สูงกว่านี้เท่าตัวก็ยังได้นะครับตรงนั้นมีแท้งประปาด้วยนะฮะตรงนั้นนะเพราะนั้นตรงนี้น่าสนใจนะครับตรงนี้เป็นส่วนด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ ด้านหลังแปลงที่ดินเนี่ยก็จะ เข้าทางคลองชลประทานนี้ได้มีสะพานอยู่นะมีสะพานปูนอยู่นะครับแล้วก็แปลงที่ดินที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ที่รีวิวอยู่เนี่ยนี่คือทางเข้านะครับตรงนี้ไม่ต้องทำทางนะพอดีว่าผมเพิ่งเห็นนะครับสามารถเข้าทางนี้ได้นี่คือด้านหลังแปลงนะครับเนี่ยเข้าไปตรงนู้นนะจนถึงต้นเถียงนาตรงนั้นเลยนะครับนั้นรถสามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับไปถึงแนวแปลงที่ดินเลยนะฮะฉะนั้น เข้าได้สองทางนะครับถนนเข้าได้ทั้งหน้าและหลังด้านหน้าเนี่ยยังไม่ได้ทำทางแต่ว่าเป็นที่ดินโฉนดเป็นสาธารณประโยชน์ไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้ เนี่ยเขาถมทางไว้แล้วนะครับเนี่ย นะแนวแปลงที่ดินก็คือแนวต้นไม้ตรงนั้นครับนะยาวไปนู่นเลยนะแนวต้นไม้แนวต้นตาลไปตรงนู้นเลยนะครับเพราะนั้นนะโอเคแล้วใช้ได้เลยนะครับถ้าไงก็ลองดูนะครับถือว่าโอเคเลยเนี่ยทางเนี้ยนะฮะก็ ถนนคันคลองเลี้ยวเข้าไปถึงนู่นเลยถึงแนวต้นไม้ตรงนู้นนะครับเพราะนั้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเข้าได้หลายทางถ้าเข้าทางนี้ก็สะดวกแล้วก็เบื้องหน้าผมตรงที่ผมจอดรถอยู่ตรงนู้นเนี่ยก็สามารถ ไปเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อไปถนนหมายเลข12ได้นะฮะเนี่ยครับ โอเคเลยท้ายคลิปนะครับเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมพูดหน้าคลิปเนี่ยผมไปยืนอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะ ตรงทางเข้าส่วนบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะชี้ให้ดูว่าน่ะตรงศาลาตรงนั้นนะครับศาลาตรงนั้นคือท้ายแปลงที่ดินจะตรงกับตรง ที่ประดิษฐานพระยูไลวิหารพระยูไลตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับน่ะมีเพื่อนบ้านอยู่หลังหนึ่งแล้วก็ขับรถตรงไปตรงแนวถนนเนี่ยจะเชื่อมต่อไปถนนทางหลวงหมายเลข12หรือว่าเส้นพิษณุโลกหล่มสักนะครับที่แปลงนี้สามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับแนะนำว่าสะดวกให้มาทางเส้นที่เข้าจากค่ายบรมไตรโลกนาถตรงมาเรื่อยๆนะครับเลี้ยวเลาะรอบภูเขาสมอแคงมานะครับมาถึงตรงนี้ไม่ถึงกิโลนะฮะหรือว่าคุณจะออกเส้นนี้ไปก็ไปนู่นฮะ ออกเชื่อเขาเรียกเถียงนารีสอร์ทตรงนู้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะสามารถที่จะเดินทางได้หลายเส้นทางนะครับเพราะฉะนั้นแปลงนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับวิวสวยบรรยากาศดีมากภูเขาโอบล้อมนะครับถ้าสนใจก็ลองดูนะครับ